มากครับ
โอ้โห
เพื่อนสินค้าพี่อ้นอยู่ไหนแล้ว
มาค่ะมาค่ะโอ้โห
ออกกำลังกายบ้างปะเนี่ย
ออกกำลังกายบ้างไหมคะเนี่ย
ออกบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เราทำอะไรก็ได้ก่อนจะขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออพี่อ้น
เขาจับเวลาหรือยังอ่ะ
จะไม่จับเวลาใช่ไหม
ยังค่ะ
ก็มีเรื่องจะคุยกับน้อง
อุ้ย
เอ่ออันนี้เรื่องจริงๆนะอยากจะคุยเพราะว่าเอ่อพี่อ้นโตในสลัมนะครับ และพี่อ้นก็เกิดมาลำบากมาก
อืม
การที่น้องมีชีวิตแบบนี้พี่อ้นอยากให้น้องมองมันเป็นของขวัญ
โอ้
เพราะว่ามันจะเอาไว้ทดสอบเราให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พี่อ้นชื่นชมน้องมากขอกอดทีหนึ่ง
โอ้
ขออนุญาตคิวนะครับกอดแล้วนะครับ
ค่ะกอดทีหนึ่งมันมันจะคว้ากอะไรนะ
แน่นไปเหรอ
แน่นมากเลยค่ะ
<laughs> โอเค ผมต้องทำอะไรบ้างครับ ปกติพี่อ้นก็
อันดับแรกพี่ต้องกินข้าว
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินข้าว
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนนะ
อ่า แล้วก็ร้องเพลง
กินข้าวก่อนแล้วก็ร้องเพลง
แล้วก็เต้นให้คุณผู้ชมดู
แล้วก็เต้นให้คุณผู้ชมดู
เล่นละครให้ดูหน่อยไหมคะ
ได้ได้อยากให้ทำอะไรก็ได้
เออตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาบทโหดโหดหน่อยพี่
เฮ้ย
ปวดหัวเดี๋ยวน้องจะรับไหวเหรอ
โอ้อยากเห็นนะบูมมาเล่นบทโหดกับพี่อ้น
ไหวค่ะ
อะไร
หน่อยสิเอาบทอันนี้ก่อนบท สมมติว่าถึงเวลาที่จะต้องขอแต่งงานผู้หญิงในไลฟ์แล้วพี่
กดเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยังยังนะฮะยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ ผมไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ผมว่าความจริงใจของผมผมให้คุณไปหมดแล้ว ก็ ผมพร้อมจะดูแลคุณทั้งชีวิตนะครับ อย่าเชื่อผมก็ได้ แต่ให้ใช้เวลาพิสูจน์ผมแล้วกัน
เออ
ผมอยู่บ้านเจนนี่นะครับตอนนี้
โอ้
ยังไงให้มาหาที่นี่
โอ้
ผมรอคุณอยู่ที่นี่นะครับ
จะทำอะไรครับป่าพี่พูดแบบนี้ป่านนี้ไม่ต้องน้ำน้ำหมากไหลเหมือนแล้วอ่ะขายอะไรครับพี่
ก็ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งในแบรนด์พี่อ้นเนาะตอนนี้มี สิบสาม item แล้วนะครับ อยู่กันมาประมาณเอ่อเกือบ หก ปีแล้วกับแบรนด์ดีฟนะครับ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่มีสารสกัด สิบเอ็ด ชนิด จากไทย จีน ญี่ปุ่น แคนาดา สวิส แล้วด้านหลังเนี่ยจะแยกความรู้ให้เป็นแฟนเลยว่า เวลาซื้อสินค้าไปนะ บางทีข้อมูลมันเยอะมากไม่ต้องจำ
โฟมล้างหน้าเหรอคะ
เป็นโฟมล้างหน้าที่
บูมลองไหม
เดี๋ยวจะ
คนนี้ลองประจำ
ได้จ้ะ
แล้วเป็นคนที่ลองแล้วผิดผิดด้วย โฟมล้างหน้าตัวนี้นะ ใช้หนึ่งเม็ดข้าวโพด แต่คุณบูมใช้เท่าไหร่
ใช้
ใช้แบบเต็มมือเลยอ่ะ
ถั่วฝักยาว
ตัวฝักยาว
เม็ดถั่วฝักยาวค่ะ
ใช่
เดี๋ยวหนูขอโปรก่อนค่อยจับเวลาได้ค่ะ
คือโฟมล้างหน้าตัวนี้เดี๋ยวเปิดโปรก่อนได้เลยครับผม
โปรปกติแล้วเนี่ยหลอดหนึ่งมันสามสามเก้านะครับ
ครับ
แต่เรามีมีจัดโปรอยู่ร้อยแปดสิบแล้ว TikTok ให้คูปองมาเหลือมาร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับ
เบิร์ดร้อยหกสิบเก้าแต่วันนี้เรามาเนี่ยเรามาเอา
อ่า
engage
แล้วก็มีของน้อยด้วย
นะฮะแล้วแล้วเราก็ไม่มาเอากำไร วันนี้พี่อ้นให้หนึ่งแถมหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
โอ้โห
แต่
ฟังดีๆนะ
แต่
ฟังดีๆนะ
เรามีแค่
ปกติโฟมเนี่ย มันใช้กันนานแค่ไหนผมไม่รู้ แต่ถ้าเกิดคุณได้โฟมผมไปหลอดนี้ มันจะนานมากๆ เพราะใช้ครั้งละหนึ่งเม็ดข้าวโพด เอาเป็นว่าวันที่ได้ไปให้เขียนวันที่ด้วยว่าได้วันไหน แล้วใช้ให้ลืม แล้วเวลาล้างหน้ามันจะสะอาดไม่เอียด ตัวนี้นะครับ ล้างแล้วผิวเราจะเอียดไม่ได้
เพื่อผู้ชายเนาะ
สารสกัดต้องเติมที่ตัวเอง และผมบอกว่าอันนี้สำคัญตรงที่ว่าตรงนี้นะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หนูขอโฟมเม็ด
เม็ดข้าวโพด
ตรงนี้
ข้าวโพด
เป็นสิ่งที่เด็กน้อยใช้ได้ครับแล้วก็คุณแม่ตั้งท้องให้นมบุตรใช้ได้เพราะว่าสินค้าพี่อ้นมีรายละเอียดเยอะ
น้อยไปหรือเปล่าพี่
พอแล้วพอแล้วใช้เท่านี้ครับเท่านี้เท่านี้ทั่วหน้าครับแล้วเวลาใช้มันจะลื่นแล้วก็ไม่เน้นฟองเพราะสารทำให้เกิดฟองเนี่ย
อุ้ย
ผิวหน้าจะสูญเสียความชุ่มชื้นครับการล้างหน้าที่ดีต้องเติมสารสกัดเพิ่มให้หน้าได้แล้วนี่คือผิวหน้าคนเรามี ห้าถึงหก ชั้นเพราะฉะนั้นโฟมล้างหน้าจะทำหน้าที่เป็นหนังกำพร้าชั้นนอก
อืม
แล้วก็กันแดดอะไรพวกนี้จะอยู่ข้างนอกแต่ถ้าเกิดจริงจังกับแบรนด์ดีฟเนี่ยมันจะมีสี่ตัวสี่ยอดกุมารจะลงลึกข้างล่างใครที่แบบว่ายังโทรมมากไม่ไหวแล้วตอนนี้ใจเย็นๆนะครับอยากให้คุณคิดนะว่าผิวของคนเราไม่ได้เป็นเท่าที่คุณเห็นถ้าคุณใส่ใจดูแลตัวเองจริงๆให้คิดถึงต้นไม้ไว้กว่าต้นไม้จะดีงามเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยและให้เวลากับมันและนี่คือแบรนด์ดีฟครับ
เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
พูดถึงต้นไม้และการดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้นะล้างเสร็จแล้วหนึ่งนาทีนะพอแล้ว
หมดแล้ว
แล้วเช็ดให้แห้งคุณจะรู้สึกว่ามันนุ่มมันสะอาดตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้
หมดแล้วเหรอครับ
อะไรหมด
คุณแม่ครับใช้ได้ครับคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดเวลาก่อน
ยังไม่
สินค้าหมด
ยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่ยังไม่ได้เปิดเลย
หมดแล้ว
จิน
หมด
ค่ะ
หมดแล้ว
แล้ว
อะไรหมด
สองพันบ้านน่ะเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
พันบ้าน
อ๋อหมดไปพันบ้านแล้วเหรอ
ค่ะ
หมดไปหนึ่งพันแล้ว
เอาจริงดิ
ยังไม่ได้โอเคโอเค
เฮ้ย
ผมว่าจะ
เออเปิดต่อไหมเอาไหม
เอาเปิดต่อไหม
แต่เจนพี่ได้อีกแค่พันเดียว
ผมผมมีแค่ห้านาทีถ้าเกิดสมมุติผมขายเสร็จก่อนห้านาทีผมได้เงินคืนไหมครับ
ไม่ได้ ต่อให้
เสียดายเงินครับ
ความหล่อไม่สามารถซื้อหนูได้ค่ะ
เอา เจนพี่ขอ
ฟรี
พี่อ้นเปิดให้อีกหนึ่งพันบ้านนะครับ
พันบ้าน
ภายในห้านาทีรีบกดนะครับรีบกดนะ
เปิดเลยครับพันบ้าน
เปิดเลยครับแล้วมีแค่นี้นะครับผมไม่มีแล้วแล้วราคานี้คือหาไม่ได้แล้วผมไม่ทำแล้วนะครับราคานี้ครับ
เปิดแล้ว หนึ่งแถมหนึ่งนะ
อืม
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะ
มาเนี่ยเอา engage
เอา engage
อย่าแบบว่าเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่นะของพี่พี่ก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ปกติพี่ไลฟ์พี่ก็
พี่รู้ป่าวว่าพี่อ้นชื่อจริงชื่ออะไรนะพี่
อ้นชื่อสราวุธ
พี่อ้นสราวุธนะคะฝากพี่ๆสื่อบอกทุกคนด้วยว่าเป็นดาราคนแรกที่ขอเงินคืน
ครับ เงินมันหายากอะครับ นะครับแต่ว่าก็เต็มที่นะตกลงตกลงนะคืนใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ หมดยังครับ
ไม่ค่ะ
ไม่คืนนะ
ไม่เหลือค่ะหนูไม่ไม่
ไม่เหลือไม่เหลือเปิดเปิด
หมดยัง หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะตบเอา
ยัง
ยังไม่ทันได้ล้างหน้า
เติมก่อนสิ
สอง สองพันบ้านแล้วนะ
สูตรแล้วค่ะ
จริงเหรอ
หมดแล้วค่ะ
พี่มีของแล้วเหรอครับผมไม่มีอะไรขายแล้วครับ
หมดแล้ว หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมด เจน
ผมไม่มีอะไรขายแล้วอ่ะ
พี่โอมีอีกพันบ้าน
ฮะ
ได้ป่ะ
ได้
ก็เปิดไปเลยแล้วกัน
อีกแค่พันบ้านแต่ว่าพรุ่งนี้งาน TikTok อ่ะของจะขายน้อยนะ
มันจะมันจะแย่แล้วนะครับพรุ่งนี้งาน TikTok ผมจะไม่มีของขายนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไปขายโกโก้
เปิดไปเลยครับเปิดไปเลยครับ
อีกพันบ้านจ้ะไป หนึ่งแถมหนึ่งร้อยเก้าเก้า
เก็บนะ ราคานี้อย่ามาถามในไลฟ์ผมนะผมเปิดไม่ได้นะครับให้แล้วนะครับขอบคุณน้องเจนด้วย
ยินดีค่ะพี่อ้น
นะครับผม เหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เคยเหนื่อย
อืม
ล้างแล้วหน้าเป็นไงคะ
เลย
พี่อยากรู้ว่า
ใสมาก หน้าเป็นไงอ่ะ โอ้ยใกล้ใกล้มาก
ฮะ หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
มันต้องไหน
หมดแล้วพี่
หมดแล้วพ่อหมดแล้ว
พันหลังก็หมดแล้ว
สามพันบ้านหมดแล้วเนาะจริงไหมเนี่ย
ให้ทำอะไรอะเวลาเหลือเต้นไหมเต้นไหม
เวลาเหลือ
มาเปิดเพลงให้พี่อ้นหน่อย
หมดเวลาเวลาเหลือ
เอามาเดี๋ยวเราเลือกเพลงเอง
เวลาเหลือ พ่อเบาๆนะพ่อเบาๆนะ
อะไร
เดี๋ยวเบาๆเดี๋ยว
การพี่อ้นสามพันบ้าน
ไม่ต้องมีเพลงไม่ต้องมีเพลงค่ะ
ปิวไหมครับ
สามพันบ้านบอก
เดี๋ยวปิวนะ
ผมกลัวมากเลยอ่ะผมทำอะไรที่เนี่ยผมจะแบบไปแล้ว TikTok กฎกติกามารยาทเยอะมากนี่แอบส่องกฎมาหมดแล้ว
นี่คือกลัวแล้วเหรอพี่อ้อน
ผู้ปกครองอยู่นี่ค่ะ
เนี่ย
ส่งกด
ห้องปกครองอยู่ติดเลย
เรา วิดพื้นโชว์
เขาบอกขออีกไม่มีแล้วเหรอคะ
ขออีกได้ไหม
ผมไม่มีของแล้วอ่ะ
มันพรุ่งนี้มีงาน TikTok ไลฟ์กับพี่เชนไง
หรอ
ใช่
อ๋อ ทำไมให้เจนนี่ไม่ได้เออเออ เล่นฉลองยอด
อันนี้แค่สามพันบาทนะเต้นขนาดเนี้ย พอแล้วเถอะ กลัว
พี่รู้ตัวไหมว่าพี่เป็นดารานะ
กลัว
เป็นอะไรอ่ะลูกค้าโวยมากเลยอ่ะ
ทำไมครับ
ไปถึงอะไรอ่ะ
อยากอยากได้อีก
อยากได้อะไรอะครับผมไม่มีของขาย
ไม่แต่แต่พรุ่งนี้ก็ต้องไปขาย ไปขายตัวเซรั่มกับกับกันแดดเอาถ้าจะเปิดอีก
เกินไม่ทันเปิดอีก
อุ้ยขายดีจนอึ้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับพรุ่งนี้ผม
เออ
ไม่คือเป็นอะไรที่แบบ
ไม่
คือปกติเราจะถ้าเติมเราต้องเห็นตะกร้าก่อนอ่ะ
เพราะโทรหาใครอะ
คือหมดหมดหมดแบบ
โรงงานเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้ผมตอนนี้ช็อตแป๊บนึงนะครับ
โทรหาโรงงานเลยเหรอ
เพราะว่า
โทรหาโรงงานเหรอ
โทรหาโรงงานได้ไหม
แป๊บหนึ่งนะครับ
โหยนี่แอบดีใจเพราะว่า
ค่ะ
ไม่เพราะว่ามันหนึ่งแถมหนึ่งมัน
คนอื่นเขามาลดไงเขาแบบว่าเขารู้กันสิบล้านยี่สิบล้านผมก็แบบ
พี่อ้นมาเอาเอนเกตไงแก
พี่อ้น
ใช่
มันหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับมันออกไปแล้วหกพันหลอดถูกป่ะครับสามพัน
ใช
ใช่
่
บ้าน ฉะนั้นถ้าเปิดอีกพันบ้านมันจะเป็นแปดพันหลอด
แปดพันเติมเถอะ
ซึ่งมันก็คือหมดออฟ
งาน TikTok ไม่ต้องไปแล้วพี่
เอ้ยไม่ไปนะ
<laughs> งาน TikTok น้องบอกว่าไม่ต้องไปงาน TikTok แล้ว
งั้น งั้นเปิด
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ โควต้าของพรุ่งนี้นะครับมาเปิดตรงนี้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะต้องขายอย่างอื่นแทนได้ไหม
ได้
แต่ตะกร้าที่มันมันผูกโชว์ไปแล้วมันเอาออกได้ใช่ป่ะครับ
ยังไงอะครับอันนี้ช็อตละ
อืมขายดีมากขายไวมาก
ใช่
งงไปเลยเจนนี่งงเลยคือแบบ
ไม่รู้แล้วเปิดแล้วนะ
มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
เปิดได้ได้ได้เปิดได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้กำลังงงจนทุกคนครับอันนี้เกิดมันคือช็อตแล้วครับเพราะว่า
แฟนคลับบอกว่าใช้ดีค่ะ
ฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนอ่ะ
คือคือช็อต
ไม่เป็นไรพี่พี่เปิดไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเร่งโรงงานเอาครับ ไม่เอางี้
เออเปิดเปิดเปิด
พี่เดี๋ยวก่อน พี่พี่สามารถทำตะกร้า pre-order ให้ได้ไหมดีกว่า
ทำได้แต่มันไม่ใช่ภายในวันเดียวอ่ะ
ใช่
อ๋อโอเคถ้าขยายการส่งได้นั้นโรงงานทัน
อ่ากี่ออเดอร์คะ
งั้นจะเปิดอีกเท่าไหร่ครับ
เอาแต่ดิ
สามพันบ้านหกพันหลอด
ตอนนี้เราจ่ายเท่าไหร่แล้วอะแสนห้าเหรอครับ
ตอนนี้พี่จ่ายแสนห้าแล้ว
ถ้าอีกอีก
แล้วแต่คนคิดเงิน
ฮะ
คิดยังไงก็ได้ให้ได้เงินเหลือเงินทอนจากเจนนี่ <laughs>
โอเคเปิดเปิดไปอีกแค่พันเดียวพออัด
โอเค
โหเสียดายว่ะ
อ่ะสองพันเจนบอกเสียดาย
อ่ะสองพันบาทครับเปิดครับเปิดเลยครับ
เปิดเลยเอาเลยเร็ว
ช่างมันครับ ช่างมันครับ เปิด สองพัน บ้านครับโกยนะครับผมจะไม่ขายอะไรดีแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขายอย่างอื่นแทนครับ
ยังไม่มาเลยค่ะ
พ่อ พ่อครับเจรจายังไม่จบเลยดิวเลย
นี่ TikTok ยังเจรจากันอยู่เลยอ่ะงงมากเลยตอนนี้
เจรจายังไม่จบดิวเลย
สองพันบ้าน
เอาแล้วเอาแล้วแจก
ช็อตช็อต
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องมีคนไม่ทันแน่
ตอนนี้กำลังช็อต
หมื่นหมื่นหลอด
มาแล้วค่ะ
พี่ป๊อป
หมื่นหลอดภายในสองนาทีอ่ะ
ได้ไหมครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สองพันแล้วเหรอ
หมดแล้วด้วย
จบค่ะหมดแล้วค่ะ
ไม่ไม่เปิดใหม่แล้วยัง
เปิดใหม่แล้วหมดแล้วโซเอาแล้วค่ะ
เฮ้ย
จบแล้ว
ฮะ
หมดแล้วใช่
หมื่นหลอด
ไม่ของพรุ่งนี้นะ
หมื่นหลอด ใช่
โอ้ยโอ้ยยังได้อยู่นิดหน่อยได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ได้อยู่ยังมีหลุดอยู่ยังมีหลุดอยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว มีเด้งมีเด้งยังมี
หมดแล้ว
มีเป้ามีเป้าหรือเปล่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
จบพ่อจบแล้ว
เดี๋ยวพี่อึ้งเดี๋ยวก่อนนะครับพี่อึ้ง
เออหมื่นหลอดพ่อหมื่นหลอดหมื่นหลอดเมื่อกี้ที่
แปลว่า
พี่อ้นอย่าร้องไห้
เปิดไป
มันไม่อึ้งขนาดแต่ว่าแค่อึ้งว่า
หมื่นหลอดเลย
ตอนแรกแค่ฉันเปิดพันหนึ่งจะหมดไหมเพราะว่าไม่แน่ใจทำไมหนูร้องไห้ทำไมอ่ะ
อึ้งแทนพี่
เหรอ
กลัวพี่จะร้องไห้
พี่ไม่ร้องไห้พี่อยู่ใกล้ๆหนูพี่อุ่นใจ
โอ้ยพรุ่งนี้เอาอีกคิวค่ะ
เขาบอกอยากได้อีกเดี๋ยวมาอีกได้ป่ะเจนถ้าของมา
ได้ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูให้
นี่
อุ้ย
เดี๋ยวหนูให้แซงคิวมาเลย
อุ้ย อุ้ยยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
หมดแล้ว
ก็ก็อึ้งเหมือนกันนะครับไม่เคยเจอสภาวะนี้เพราะว่า คือบอกว่าคือเราเราไม่ได้มากับของที่เยอะมากแต่ว่าอยากให้คนได้รู้จักว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปครับอันนี้ฝากก่อนจะไปนะครับ การดูแลตัวเองนะครับจำไว้ว่าถ้าเรามีความรู้ความรู้จะช่วยเราในหลายๆเรื่องการจ่ายเงินเนี่ยจ่ายให้น้อยได้ประโยชน์เยอะจะตรงประเด็นอย่าจ่ายเงินฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่จำเป็น
อืม
เมื่อเราจ่ายเงินอย่างมีความรู้เราจะตรงประเด็นที่สุดแล้วแก้ปัญหาได้มากที่สุด
อืม
มาที่นี้อ้นแทบจะไม่ได้อธิบายเพราะอยู่ในช่องอ้นจะอธิบายแก้ให้แบบเคส by เคสเพราะว่าแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกัน ไปเจอกันนะครับจำคำนี้ไว้คำเดียวครับสี่กุมารจบที่หน้าแล้วใบเทาเดียวครับ
อ๋อ
เออ
ทั้งหมดห้าพันบ้านหนึ่งล้านบา
เย้
ท
จริงเหรอ
ใช่ค่ะพ่อใช่
นี่ไงร้านจริง ร้าน
หมดแล้วไม่ถึง
ร้าน
ไม่ถึงห้านาที
จริงนะคะ
ค่ะ
อยาก
เอาเต้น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 
ได้
อ้าวฉลองยอด เดี๋ยวเปลวเดี๋ยวเปลวเดี๋ยว
พ่อ
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นแฟนครับผมเออเดี๋ยวผมไปคิดดูว่าผมจะขายอะไร
เปลว
ไปแล้วขอบคุณมากเสร็จแล้ว
ไปเต้นพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
เจนมีอะไรอยากให้พี่ทำให้ช่วยช่วยไหม
ไม่มีเลยค่ะ ช่วยผลิตมาเพิ่มค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่
โอเค
แล้วก็มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ขอกอดทีหนึ่ง
โอเค ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่ง
ขอบคุณนะ
ยิว ดูแลกันดีๆครับ
พี่บัญชีเดิมนะ แค่นั้นแหละ
ตกลงไม่มีรถเลยเหรอ
ต้องจ่ายเท่าไหร่นะสอง
ไม่มีค่ะไม่มี
รถเราจ่ายครบใช่ไหม
สองแสน
สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้า
โอเคเราจ่ายครบนะ
มีแวดด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับทุกคนครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
อันนี้หนูเอาไปบนห้องนะ
ได้เลยได้เลยไปใช้
แกเอาขึ้นห้องให้ฉัน
ใช้แค่นี้จริงๆนะแล้วก็ทั่วหน้าเบาๆขอนาทีเดียว
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดตอนนี้หนูจะมีน้องหรืออะไรเงี้ยหนูไม่ต้องกลัวตัวนี้ตัวนี้น้องใช้ได้แล้ว
โอเค
เพราะคุณแม่ตั้งท้องให้นมบุตรตัวนี้เหมาะที่สุด
พี่มาอีกนะ เอามาสักหมื่นสองหมื่นนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอ้ยพี่อ้นน่ารักมากค่ะ คนอะไรขายของอะไร
มือ
อะไรอะ
มือ
ใช้ได้ไหมอ่ะ ขายแบบนี้โอเคไหม
โอเค
หนูชอบมากแล้วมันมันบทที่แบบพี่เก่งมากหนูยอมละ
ทำหมด
จริงเหรอ
เจอกันรอบหน้าอีกพี่
โอเค
คลิปนี้เป็นคุณอ้นสราวุธนะคะ มาไลฟ์สดกับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นทุกคน สินค้าคุณอ้นขายดีมากทุกคน